มงคลครับ
โอ้หมด
ทางนี้ครับในลู่ครับอย่าเดินตัดสนามครับ
สองยังไง
มงคลครับ
ดูไม่ออกเลยนะคะกล้องเราวันนี้ไม่ชัดเลย
มงคลฟังด้วยครับ ไปแล้วฮะ
โอ้นู่นแน่ไปแล้ว บอลอยู่ทางฝั่งอนุบาลศรีประชานุกูลอ่า
ฝึกความเป็นระเบียบวินัยครับ เพราะว่าตัวเล็กๆทีมไม่รู้เรื่องก็ต้องฝึกไป
ว่า
ฝึกให้เขารู้เรื่องก่อน
ถูกฝึกมาอย่างดีนะคะสีน้ำเงินนี่น่าจะบ้านสะอางนะโคตรต่อย
ครับไปแล้ว ครับ ครับไปแล้วฮะ
เด็กต้อง
ฝึก
คุณครูต่อยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะเพราะว่าเพราะว่า
สวัสดีค่ะคุณครูต่อยนะคะ
เด็กกลุ่มนี้นะคะจะออกงานบ่อยมีสนามมีเวทีให้แข่งขันเยอะค่ะ
นะฮะ
แค่เดินกองยังมีระเบียบค่ะ
ไปแล้วฮะ
ต้องค่ะ
สียกดีๆถือมันดีๆเว้ย
วินัยสร้างได้นะคะวินัยสร้างได้ด้วยกีฬาด้วยส่วน
ยกเครดิตให้โค้ชคุณครูต่อยเลยนะคะ
ฝึกไป
ยอดเยี่ยมมากค่ะคุณต่อย
ดูดีๆนะคะนี่รุ่นนี้เล่นสิบสองปีนะคะเข้าใจว่าเด็กรุ่นเล่นสิบปีนะคะพี่ภูดูตัวเล็ก
อ้าว เรียกว่าลูกสิบปีนะคะเนี่ย
ใช่ค่ะสิบสองปีนะคะตัวเล็กจิ๋วเล้ย
โอ จิ๋วแต่แจ๋วนะคะ
ค่ะ
ไปแล้วฮะฝึกนะฮะ
เอาเข้าประตูไปแล้วนะคะวัดเขียนวัดเขียนได้สกอร์ไล่ขึ้นมาแล้วนะคะเอามาตั้งเล่นกันใหม่ บอกแล้วนะคะคู่นี้อะไรก็เกิดขึ้นได้ ประชากะยิงเลย
โอเคครับขอบคุณครับ
อ่า